ก็ว่าแล้วครับ
เฮ้ยนี่ใครเนี่ยไม่แย่งเปิดคลิปทำไมวะ
เอ้า
หึ
ผมขอเปิดไม่ได้เหรอ
ได้ได้นะ แล้วก็ขอสวัสดีทุกท่านครับผมวันนี้อยู่กับพี่ดีดีเจ้าเก่าเจ้าเดิม
ก็ว่าแต่
เพิ่งจะมาวันแรก
ว่าแต่ว่าแต่เราจะเล่นแบบอะไรกันวะว่าแต่นี่มันแบบอะไรวะ
วันที่สอง ไม่ อ๋อแบบดอพี่ดอสองหรือดอหนึ่งก็ไม่รู้อะ
พี่เล่นไม่เป็นอ่ะสอนพี่เล่นหน่อย
อ๋อดอหนึ่งดอหนึ่ง
สอนพี่เล่นหน่อยพี่เล่นไม่เป็นอ่ะ
เล่นอะไรวะ โอเค
เข้าเลยเข้าเลยไปไปไป
มานี่มานี่
อ๋ออ๋อ เล่นไม่เป็นเล่นไม่เป็นไง
อ๋อ
ดูดูแฮมสเตอร์แต่งตัวเป็นโกโจอือหือ
ใส่บ็อกเซอร์นี่นั่นน่ะ
อืมไม่ใช่ น้องเพื่อนเพื่อนเพื่อนสอน
รัดเลยนะแม่นั่นนะรัดเลยแม่นั่นนะ
แต่เพื่อน
แบมเพื่ออันเล็กนิดเดียว
ว่าแต่หมุดดอมเล่นไงมัน ว่าแต่หมุดดอมเล่นเป็นไงวะน้องเล่นไม่เป็น
เดี๋ยวสอนโอ้ยยาจังไม่มีเหรียญซื้อเอ้า นี่ก็โกโจนี่ว่ะใส่ชุดเดิม
อ้าว
ใช่ชุดโกโจอะ
อ้าว อ้าวทำไมทำไมทำไมไม่ใช่โกโจแพมเพิร์สแล้ววะ
<laughs> เนี่ยใส่
โกโจ
พี่ได้ซื้อเสื้อโกชุดโกโจมาเนี่ย
ซื้ออ่ะก็ใส่อยู่อ่ะ
อ๋อ
เออแบบอะไรเงี้ยต้องกดกระดิ่งใช่ไหมต้องกดดิ่งใช่ไหมติ๊ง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 
ไม่ใช่
ติ๊งติ๊งติ๊ง
มานี่
เอาไปไป
มา มาคือเกมเอาไว้ผ่าผ่านประตูไปเรื่อยๆพี่
อ๋อ มันจะไม่มีอะไรใช่ไหมมันมันดูทรงเหมือนน่ากลัวนะ
เปิดเสียงไว้ให้ดังที่สุดเลยพี่
ไอ้ ไอ้มันมันมันเป็นเป็นเสียงแวดดังที่สุดมันเป็นอะไรใช่ไหม
อืมเพราะเดี๋ยวมันจะมีสไปร์มา
ว่าแต่
เกอร์
ว่าแต่ตู้มันเอาไปทำอะไรมันน้อง
เอาไว้แอบพี่
มันมัน
แต่ถ้ามีไฟกระพริบเดี๋ยวแอบนะโอเคปะถ้าถ้ามีไฟกระพริบอะ
ไอ้ขโมยเงินน่ะเจ้าเจ้าของเจ้าของโรงแรมไม่อยู่ขโมยเงินแม่ง ขโมยเงินขโมยเงินแจกเงินแจกเงิน ด้วย
มันมีวิธีซ่อนทองเลยนะเอ้ยมาปะวะ ไม่มาทุกคน
ไม่รู้ไม่รู้ตัวตัวอะไรมาน้องตัวอะไรมาบอกพี่ก่อนตัวอะไรมา
ยัง ยังไม่มายังไม่มา
ตัวอะไรมา
ตาตามผมไว้พี่ตามตามผมไว้ คือพี่เขาเล่นไม่เป็นจริงทุกคนพี่เขาบอกผมละ
ได้โอ้ น้องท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 ำได้ได้น้องพี่มีพี่พี่มีเหรียญทองหมดร้อยเจ็ดสิบแล้วน่ะ โอ้ยพี่รวยแล้วพี่รวยแล้วไปละไปแล้วพี่รวยพี่รวยไปไปหนีหนีหนีไปรวยละ
พี่ห้ามห้ามพูดเยอะ เดี๋ยวมันต้องมีผีโผล่มาบ้าง
อ๋อ พี่รู้สึกไม่ค่อยดีอย่างเลย ห้องที่เจ็ด มันมันมันมีกี่ด่านเนาะกี่ด่าน
แหม ลืมได้ไงเนี่ยไฟฉายฟรีขอโทษเลยละกัน
มันมันมีกี่ด่านเนาะมันมีกี่ด่าน
หนึ่งร้อย
ฮะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยไฟกระพริบอ่ะไปที่พี่เห็นเหมือนเลย
ก็พี่พี่พี่หาตู้ไป แอบแอบในตู้พี่
อ๋อ อืม
เออพี่
ไม่เห็นมีอะไรมาเลยนะน้องพี่
ออกออกมาเถอะ พี่บอกไฟกระพริบหรอ
จะไปไปกี้ไฟมันกระพริบ
หรอ
พี่อ่ะ
บ้านบ้านพี่ไฟกระพริบเองหรือเปล่า
เมื่อกี้ไฟกระพริบจริง
หรอเออ
ๆเออทางไหนวะน้องเออทางนี้ทางนี้ไม่ใช่ทาง
สิ
กล้อง โอ้ยรวยพี่รวยแล้วน้องพี่รวยแล้วพี่รวยแล้ว
หรอ
ใช่พี่เจอกองทองเรายกกลับบ้านได้ไหมเราเรายกกลับบ้านได้ไหม
อีอีนี่มีถ่านไฟฉาย
ใช่เหรอ
อืมเนี่ย ตามมาพี่
โอ้ทำไมมืดจังเลย
ฮะ
โรงแรมโรงแรมนี่ดูเก่าแล้วเนาะโรงแรมนี่ทำไมมันดูเก่าจังเลยอะโรงแรมนะ มันดูเก่าจัง
แยกย้ายกันหากุญแจ อู้โอ้โหโคตรโชคดีเลยพี่ เจอถ่านถ่านไอ้นี่ละ ถ่านไฟฉาย
เอาคิดเอาพี่ก็คิดว่าเจอกุญแจโอ้ ว่าแต่ว่าแต่ว่าแต่มันกุญแจที่เท่าไหร่นะ อืมพี่จะไม่โดนผีเขมือบหัวใช่ไหม
ตาม พี่ มาตรงกลางพี่มาตรงกลาง
มีสองประตู เอามาตรงกลางแล้วเอาเจอกุญแจเหรอ
มานี่ มาไข
ประตูนี่ประตูเลยอ่ะประตูนี่ประตูเลยอ่ะมันมันพังอ่ะ
ไขตรงนี้ มาไขนี่
ไหนไหน
มานี่
โอ้ย
ไข
โอ้เจ้าข
กดอีค้าง
องเนาะ ไม่มีกุญแจ
อ่ะเราบอกพี่ถือถือกุญแจ
ไม่มี
เอาเราบอกว่ามีกุญแจ
เราก็ถามไงว่ามีว่าได้กุญแจหรือ
โอ้โหพี่พี่พี่ มามานี่พี่มานี่มานี่
นี่นี่น้องตาบอดอ่ะเนี่ยมัน
ตามมาพี่มาดูนี่มาดูนี่ผมผมเจอสมบัติพี่ผมเจอสมบัตินี่
ไหน
ทองพี่นี่เป็นไงนี่ไงแย่งเก็บไปเร็ว
ทำเพื่ออะไร
<laughs> ยังเลยเปิด
ทำน้องทำทำไมทำไมโรงแรมนี่มันเก่าอย่างวะน้อง
ไม่รู้
เขาเขาเขาเปิดไฟไปให้ใครอ่ะทำ
พี่
อู้
รอเวลาแอบพี่มาที่ตู้มาที่ตู้ให้เร็วที่สุดเร็วพี่
อ่ะพี่เข้าแล้ว โอ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ออกมาก่อนพี่เอา
เสียงน้อง
โอ้โห เกือบไม่ทัน
เออเออโอ้มันมันมืดอ่ะพี่มองไม่เห็นใครเลย
มันมาแม่งสู้แม่ง
น้องมืดอ๋อนี่อยู่นี่
โอ้
โอ้ <laughs> ปลายหน้าห้องมันหลุดอ่ะ
ประ ประตูหลอก โห ผมเกือบไม่ทันเฉียวไปทีเดียวอ่ะรีบกัดนิ้วเลยอะ
น่ากลัวจัง ไม่ไม่ ไม่บอกไม่บอกพี่เลยสักนิดว่าว่ามันว่ามันมี jump scare ด้วยอ่ะ โอ้โอ้
ถ้าพี่โดนโดนไอ้นั่นคำเหมือนนี่ เรียบเรียบร้อยเลยนะ หนักเลยนะพี่ คือแบบ พี่จะกินล้านบ้านเลย ผมเคยโดนแล้ว jump scare โคตร โคตรโคตรเท่
ว่าแต่ ว่าแต่ว่าแต่ทองมันทำอะไรได้เนาะเราออกไปเราออกไปไม่ได้เหรอแบบ
ซื้อของ ซื้อของซื้อของ จ่ายเอาไปเริ่มใหม่ผมจะซื้อของแล้วก็เริ่มใหม่หมดเลย
นี่ซื้อเหรอ
โอเค ไขปริศนา
ไอ้มันน้องน้องรูปรูปภาพรูปภาพนี้ไว้น้องนี่ดูดูดู พี่ถือพี่ถือรูปภาพไปเหมือนไง
<laughs>
ไว้ให้ใส่ตรงนี้เหรอให้ใส่ตรงนี้เหรอ
ใช่ใช่เลย พี่
เออไม่มีบอกด้วยเหรอมันยิ้ม
มัน เนี่ยมันพี่มันมาตรงนี้มาตรงนี้พี่รอดูนะ
ว้าวโอ้ยโรงแรมโรงแรมว่าแล้วทำไมเก่าจัง
<laughs>
เอางบเอางบมาสร้างประตูนี่นี่เอง ทำไมทำไมมันเก่าจัง แล้วน้องเราต้องหาอะไรอ่ะ
สสวิตช์พี่สวิตช์ผมเจอแล้วผมเจอแล้วผมเจอแล้ว
นั่นมันอยู่ฝั่งเนี้ยน่ะมันอยู่ฝั่งนี้เราไปไม่ได้เหรอ
ตามมาพี่ พี่ พี่พี่ดูคนแรงแรงเยอะนะพี่เอือก เป็นไงโกโจ
แขนเขียนเขียนรีดไปเลย
ดูงงมันนี่
เขียนรีด
ไก่ตาแตกกันดิผู้หญิงแรงเยอะกว่าโกโจเลย ครับ
เขียนเขียนยังรีดอยู่เลยทำไมแรงเยอะจังอ่ะเขียนอันนี้เขียนอันถ้าตะเกียบ แรงเยอะจัง
ขอบคุณครับ อุ้ยพี่เก็บไฟฉาย
โอ้ยไอ้อันอัน จะป่วยนะ มันมันเก็บแฟะมันมาเอาไปทำอะไรอ่ะ
เปิดเปิดเวลาอยู่ในที่มืดพี่ แอบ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  รอจังหวะ แอบพี่แอบเลย
โอ้โหพร้อมกันด้วย ตัวเดิมเลยอ่ะมัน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 แค่ตัวนี้เหรอ
ใช่ไอแล้วก็
ตัวเดิม
พี่ พี่อย่าพูดถึงตัวที่มันวิ่งเหมือนตัวนี้เลย ถ้าพี่เจอพี่รับมือไม่ได้ มันวิ่งสิบรอบพี่เก้าถึงเก้าถึงสิบสองรอบมั้ง
มันมันยังไงอะ ฮะ ทำยังไงอะ
วิ่งวิ่งวนไปวนมาพี่อยู่ในตู้นานก็ไม่ได้
เราไม่ตายอย่างนั้นอ่ะ
ไม่ตายผมเคยลองละต้องใช้ทริคเอา ต้องมีสติ
สติสตังค์สตังค์ไม่ค่อยมี
ไม่อยู่กับตัว เฮ้ยอยู่อยู่ข้างล่างไปดีได้
โอ้ย โอ้ยน้องจะแย่งพี่นางทำไม
อ่ะ
ตู้ตู้มันมีทุกห้องเลยอ่ะทำไมตู้มันมีทุกห้องเลยอะ
ก็เพื่อ รัดเขามารัดมา
อุ้ย อุ้ยตกใจหมด ตกใจหมด
อะไร เจออะไร
ไอ้นี่มันหล่นเนี่ยไอ้นี่มันหล่นโอ้ยเจอนี้เก็บนะพี่เก็บนะให้เก็บไหม
ผมเก็บผมเก็บ
เฮ้ยไอ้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 นี่มันหล่นอ่ะพี่ตกใจหมดเลย
หรอไอเทียนเอาไว้ผ่านบอสมั้ง พี่พี่
ใช่เหรอไม่เหรอ
พี่เดินเดินเข้าไปดิเดินเข้าไป ไปเปิดให้หน่อย
แล้วเพื่ออะไรอ่ะเพื่ออะไรอ่ะแล้วเพื่ออะไรอ่ะเลือด เลือดหายไปครึ่งหลอด แล้วแล้วเขา แล้วเขาหลอกให้ผมเปิดเสียงดังแม่งจำสแกร์อะ เสียงอะไรอ่ะ
พี่ ชิบหายแล้วเอาบูทมา นี่ไงพี่ตัวที่ผมพูดถึง
ไม่ใช่ อ่ะ ไอเราก็เล่นไม่เป็นอ่ะ เด็กแว้นเหรอน้องมันเป็นเด็กแว้นใช่ไหม ไม่ได้พี่ว่านะมันเป็นเสียงอะไรว่าแล้วมันไม่
พี่ ซื้อที่เกิดกลับได้เปล่า
โรบักพี่โรบักที่ไหนแล้ว
อ๋อเหรอ
โอ้พี่น้องน้องไปแบบไปไปไปเศร้าศพพี่หน่อย โอ้แม่ตกตกใจรอบเดียวไม่พอไม่ตกใจสองรอบ
ไปยัง
ไปพอศพพี่หน่อย
ไปยัง
ไปมาแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วเหรอ
น้องสวดส่งวิญญาณพี่หน่อย
อ่ะ โอมากาซา
อือจะส่งวิญญาณ น้องอยากจะปักหน้าพี่
เอือ ซัดหน้าเลย ซัดหน้าเลยนะ ตายทำไม
ปักหน้าพี่
นี่ไงซัดหน้าซัดหน้า ตายทำไม
หายร้อง
ซัดหน้า อืม
ก็บอกก็บอกว่าเล่นไม่เป็นหารังแกคนแก่ แล้วแล้วกล่องมีอะไรเนี่ย โอ้ยมืดทำไมมืดอ่ะ
พี่พี่กดออกหรือเปล่า
เอา มันมันมันไปไปน้องมันน้องแล้วมันมืด
อืม พี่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 เชื่อผมยัง
เชื่อแล้วไม่
อืม
แม่ง
เกมนี้ไม่ได้เล่นง่ายๆพี่ มันต้องคนมีสติพี่
ก็อยากอยาก พี่พี่เคยพี่พี่เคยพี่เคยไปเห็นที่
พี่
TikTok อ่ะมันเป็นคลิปใน TikTok ที่เขาที่เขาไอ้นั่นอ่ะ ที่มัน
พี่รอดูผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมโชว์ตึงให้ดูพี่
น้อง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 ดวงตาน้องว่าเพราะมันดวงตามันมองคืออะ
อืมเดี๋ยวพี่เห็น เดี๋ยวผมโชว์ความเท่ของผมให้ดู วิชา
แล้วพี่ น้องเปิดที่พี่ไอไออันไอไอไปอยากพี่อยากเล่นไออันไออันที่มันมีผีวิ่งตามที่มันที่มันขับรถอะพี่ไปเห็นใน TikTok อะ
หรอ
ก็คืออะไรอะมันใช่อันนี้ไหมอะที่มันขับรถตามอะ
ขับรถเหรอไม่มี
มันไม่ใช่เกมนี้ไหม
อ๋อไอผีตัวดำๆที่นั่งอยู่บนรถอะ
เออใช่ใช่ใช่ตัวนั้นแหละมันใช่เกมนี้ไหม
ก็เกมนี้แหละพี่แต่ว่าอันนั้นเขาทำเลียนแบบ
อ๋อมันมันมันไม่มีให้เราเล่นเหรอแบบนั้นอะ
น่าจะไม่นะ พี่เดี๋ยวกันนะพี่พี่ดูผมอยู่ปะเนี่ย
ดูอยู่ดูอยู่
รอดู
รอดู รอดูพิสุทธิ์รอดูน้องตรวจส่งวิญญาณพี่
เอาเอาอย่างนี้ไหมถ้าถ้าผมผ่านผ่านด่านเนี่ย ถ้าถ้าผมผ่านเนี่ย ผ่านด่านไอ้ผีลูกกระตาเนี่ยพี่ต้องซื้อล็อกเก็ตถาวรให้ผมหนึ่งผล
ไม่มีตังค์
แต่ถ้าผม
ตังค์ไม่มี
แต่ถ้าผมแพ้ผมจะเอารหัสไปขาย เอ้ยผมจะเอารหัสให้พี่
โอ้ โอ้ยมันเดิมพันแล้ววะเนี่ย
เอาเอาปะล่ะ
เดิมพันแล้ววะเนี่ย
เอาปะล่ะ
พี่พี่ไม่มีตังค์ซื้อล็อกเก็ต
เอา นี่พี่รอดูผมผมโชว์ตึงให้ดู
เนี่ยแบบเนี่ยเนี่ยแบบนี้เลยเนาะแบบนี้เลยที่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 มันขี่รถตามอ่ะ
อืม พี่รอดู
อ้าวนี่ไงเนี่ยตัวนี้เลยเนี่ยตัวนี้แหละตัวนี้แหละตัวนี้แหละอ้าวเขามันวิ่งอ่ะ โอ้มันไม่ขี่รถวะ เดี๋ยววันจะวันเขาจะช็อตตึ้งเดี๋ยว โอ้ยน้องทำไมเราทำทำไมตู้มันต้องหล่นด้วยอะน้องน้องแบบน้องน้องแบบน้องแบบน้องมีแกแบบกล้ามแขนที่แข็งแรงไม่ใช่เหรอ
ชิบหายแล้ว
น้องมีกล้ามแขนที่แข็งแรงไม่ใช่เหรอ
ข้ามไม่ได้พี่
เออมันผลักผลักมันออกไม่ได้น้องมันวิ่งตามมาแล้วมันวิ่งตามมาแล้ว ตามมาแล้วมันตามมาแล้วมันตามมาแล้ว โอ้ยน้อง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 มันติดตูนเลยติดตูนเลย
สวัสดีครับบู
ใครใครใครมันห้าวเป้งวะ
กล้าจะทำทิ้งไงกล้าจะทำโปร
ทำปวงทำไมวะ
พาดพาด มันต้องไปอยู่ข้างๆอ่ะ
อืม
เป็นไง ดึงเปล่า
มาเล่นแล้วได้ไหมอ่ะมาเล่นแล้วได้ไหมไอ้เกมได้ไหม
ฮะ
ไม่ไหวแล้วอ่ะเล่นไม่เป็นอ่ะ
อ๋อ เอาละครับใครใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องภูด้วยครับผมซึ่งวันนี้น้องภูขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
แล้ว สัญญาณผมด้วย
สาธุเถิดจงไปอยู่ในนรกซะ
อ่า